แผ่นดินจะลุกเป็นไฟ หลอมละลายความกลัวสู่ความกล้า ปลุกความมั่นใจในชัยชนะกลับคืนมาพร้อมกับความเชื่อมั่นในพลังพระเจ้า ก็อดองค์ลง ความบ้าคลั่งที่ถูกเชื่อมต่อโดยพระเจ้าปล่อย skill ลับสับแหลก FreePK ความเร้าใจในการต่อสู้ที่ไม่มีวันสิ้นสุดทุกแผนที่ทุกเวลาการฆ่าคืองานของคุณ เอลฟ์ผู้ปกป้องและชี้ชะตาความแข็งแกร่ง สี่อาชีพผู้พิทักษ์ Warrior Hunter Magician Prophet เตรียมพร้อมสัมผัสพลังของพระเจ้า Close Beta 19 มิถุนายนนี้ Open Beta 25 มิถุนายนนี้